อันดับที่หกครับหนึ่งเก้าสองพานุวัฒน์ขันเรืองอันดับที่เจ็ด เก้าสิบสองสุธีวัฒน์เหล่าลีอันดับที่แปดครับหนึ่งหนึ่งสี่คริสเตียน อันดับที่เก้า ห้าสิบสี่ครับ ซุปเปอร์ทักบัดดี้ไรเดอร์อันดับสิบเบอร์ห้าสิบสามครับจักรพันธ์ผู้ชัยใหม่ครับ ครับ เดี๋ยวนะครับเข้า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 มาทีละคนถ่ายรูป ลง อ่าเข้ามาทีละคนอ่า แบ่งแบ่งแบ่ง อ่าเดี๋ยวเราจะได้เรียงสวยๆ
ประชาสัมพันธ์นะครับ รถนะครับกอไก่สิบเจ็ดสองศูนย์นะครับ รถนะครับป้ายแดงนะครับกอไก่สิบเจ็ดสองศูนย์นะครับรบกวนย้ายรถด้วยครับ
โอเคครับเชิญตามลำดับเลยครับ นะครับแล้วก็เรียงอันดับที่สิบเอ็ดเลยนะครับอันดับที่เรียงครับขับรถเบอร์สี่ครับสุรัตน์ทรงประโคนอันดับที่สอง แปดสิบสามครับสมศักดิ์ อันดับที่สิบสามครับเบอร์สามเก้าสามครับเอกนันน้อยนะครับอันดับที่สิบสี่ครับสามสองหนึ่งแม็กเชียงแสนอันดับที่สิบห้า หนึ่งศูนย์หกธนงศักดิ์สัตยาอันดับที่ สิบหกครับหนึ่งเจ็ดสองไพศาลสุขสว่างครับ อันดับที่สิบเจ็ดครับเบอร์ห้าสิบหกจักรวาลอินทา อันดับที่สิบเจ็ดครับ อันดับที่สิบแปดครับหนึ่งหกแปดนรินทร์อันดับที่สิบเก้า สิบสามพงษ์พัฒน์ครับโน้ตลำปางอันดับที่ยี่สิบครับเบอร์สองเก้าเก้าเทพนางแลครับ
ของกล้องครับหนึ่งสอง
ส่งให้เมียบอกว่าได้ที่หนึ่ง อ่าจับให้ลูกยิ้มยิ้มยิ้ม
หนึ่งสอง
ไอพี่ของมินี่ไง